อยากรวยต้องสมองรวย นะครับ ถ้าคุณอยากได้ลูกค้าที่มีระดับ คุณต้องเป็นคนที่มีความคิดรวยครับ คุณต้องเป็นคนที่มีความคิดที่มีระดับนะครับ ถ้าคุณความคิด ล่างความคิดจนนะครับ คุณจะดึงดูดคนรวยได้ยาก คุณจะได้ลูกค้าที่รวยยาก เพราะคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คุณจะมีทัศนคติที่ไม่ตรงกับเขานะครับ คนร่ำรวยหลายคนนะครับ เขาใช้ความรู้สึกนะครับ มีเหตุผลและก็ต้องมีความรู้สึกที่ดีนะครับ เขาจะมีจิตใจที่กล้าได้กล้าเสียวัดใจ ถ้าคุณแม่งแน่ ถ้าคุณแม่งใจ เขาก็ใจกูก็ใจที่จะลงทุนกับมึงนะครับ อะไรแบบนี้นะ คนร่ำรวยครับ นอกจากว่าของดีคุณภาพดี ความซื่อสัตย์ความมีวินัย ความเขาเรียกมุทะลุ มุ่งมั่น คุณก็ต้องมีจิตใจที่เขาเรียกว่ามีความซื่อสัตย์นะครับ มีคุณธรรมนะครับ เมื่อคุณแสดงภาพลักษณ์มายังไงในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับ คุณแสดงภาพลักษณ์ที่ดี คุณแสดงภาพลักษณ์ที่ มีความคิดมีทัศนคติ คนที่มาติดตามคุณก็จะเป็นคนแบบนั้น และคนที่กดแชร์ให้ผม คนที่ติดตามผม คนที่ดูวิดีโอผมอยู่ตอนนี้ คุณคือคนที่จะรวยในวันข้างหน้า เร็ววันเร็วคืนนี้ คุณคือคนที่จะสำเร็จในวันต่อๆไป เพราะคุณกำลังดูอะไรที่มีพลังบวก คุณกำลังติดตามอะไรที่แบ่งพลังให้คุณ ให้คุณทรงพลัง ให้คุณคิดดี ให้คุณก้าวไปข้างหน้าครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้ อยากได้พลังงานที่บวก คุณอย่าไปดูอะไรที่ลบๆ อย่าไปดูข่าวมาก อย่าไปดูข่าวไร้สาระ อย่าไปทำให้คนที่ไม่ได้ทำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นรวยครับ คุณจะต้องมาดูอะไรแบบนี้ มาดูช่อง Powerbenz และเอาพลังเนี่ยไปสร้างตัวครับนะ ผมให้เทคนิคหนึ่งวันนี้ ในการสร้างตัวอย่างรวดเร็วบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะมีแพลตฟอร์มไหนออกมานะครับ ไม่ว่าจะมีแพลตฟอร์มรุ่นใหม่อย่าง TikTok ต่อไปจะมีอะไรอีกครับ ให้คุณนะครับ เอาสิ่งที่คุณเนี่ยมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตที่ผ่านมาได้ ในการหาเงิน หรือการเขาเรียกว่าด้านสุขภาพนะครับ ที่คุณมีประสบการณ์ทำให้สุขภาพดี การหาเงินเก่ง เทคนิคการหาเงิน คุณเอามาพูด แต่ก่อนคุณจะพูดขอให้คุณเนี่ยทำบุคลิกภาพให้ดีนะครับ ให้ดูดีสะอาดสะอ้าน เพราะคนนะครับดูกันที่ภาพลักษณ์นะครับ คนน่ะดูใช้อารมณ์อะนะครับ คนไม่ได้ฟังแต่เหตุผล คนอยากดูอะไรที่รู้สึกดีนะครับ เทคนิคนี้ ต้องเอาไปใช้กันนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้ครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยต้องไปเจอกันในคอร์สเท่านั้น เปิดเดือนละครั้ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น